สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆทราบหรือเปล่าครับ หรือสงสัยกันบ้างหรือเปล่าว่า ดอกไม้ที่เรานำมาไหว้พระกันเนี่ย ทำยังไงนะฮะ ขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำให้ดูนะครับทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม และนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องนำมาทำนะครับผม ไปชมกันเลย นี่นะครับก็จะเป็น วัสดุอุปกรณ์นะครับที่จะนำมาใช้นะครับ ก็จะมี ดอกไม้นะครับ ดอกไม้อะไรก็ได้ครับ แต่ที่นิยมใช้กัน ส่วนมากที่ใช้กันนะครับ ก็จะเป็น ดอกกล้วยไม้นะครับ แล้วก็จะมีใบเตยนะครับ แล้วก็ดอกคัตเตอร์นะครับ สามอย่างนี้นะครับสำหรับ ดอกไม้ที่เราจะนำไปไหว้พระกันนะฮะ วันนี้นะครับผม ว่างงานนะครับ ไม่ได้ไปทำงานนะครับ วันหยุดนะครับ ก็ มาช่วยแม่นะครับ ทำดอกไม้นะครับ ส่งให้แม่ค้าในตลาดนะครับผม เนี่ยครับ ดูขั้นตอนวิธีการทำนะครับ เนี่ยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็หยิบใบเตยขึ้นมาครับ แล้วตามด้วยดอกคัตเตอร์นะครับ เอามาวางทับกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาดอกกล้วยไม้นะครับ มาทับอีกครั้งหนึ่งครับผม จัดให้เข้ากันนะครับ ให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ แล้วก็ตัด กิ่งที่มัน ยาวออกนะครับ แล้วก็ยางวงรัดนะครับ ทำไม่ยากทำไม่ง่ายครับ แค่ตั้งใจก็พอครับ ทำสำเร็จแน่นอน นะฮะ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ผมเริ่มทำครั้งแรกนะครับ บอกเลยว่ายากมากครับ เนี่ยครับ ยากตอนนี้ครับ ตอนที่ใส่ดอกกล้วยไม้เนี่ยนะครับ ต้องจัดเรียงดอกให้ดีครับผม ให้มันเป็นช่อครับ เนี่ยฮะ สิ่งที่ยากที่สุดคืออยู่ตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับ ยากสุดครับ แต่ถ้าทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆนะครับ ก็ จะคล่องไปเองนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากลองทำเองก็ ทำตามวิธีผมได้นะครับ จะได้มีดอกไม้สวยๆนะครับ ไปไหว้พระกันนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะฮะ หรือท่านใด อยากทำเป็นรายได้เสริมนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ตามตลาดนะครับ ส่งกันอยู่ที่ สี่บาทนะครับ กรัมละ สี่บาทนะฮะ ราคาส่งนะครับ ทั่วไป นะครับ สวยงามมากครับ ชมตัวเองด้วยนะฮะ <laughs> ยังไงครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ แล้วก็เสร็จนะครับ อยู่ในตะกร้านะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นไงฮะ สวยงามไหมครับ ต้องใช้ความอดทนนะครับ ในการทำดอกไม้นะครับ ต้องใจเย็นนะฮะ ใจร้อนไม่ได้ครับ ถ้าใจร้อนนี่ ไม่ได้แน่นอนครับ และสิ่งที่ควรระวังนะครับก็คือ ทำยังไงก็ได้นะครับ ไม่ให้ดอกกล้วยไม้ช้ำนะครับ เรียบร้อยครับ ดอกไม้ของเรา ขั้นตอนต่อไปครับ เป็นวิธีการห่อนะครับ เมื่อเรามัดดอกไม้เสร็จแล้ว เราต้องนำมาห่อนะฮะ เพื่อที่จะจัดทำนำไปส่งนะครับ เนี่ยครับ เอามาเรียงเรียงเรียงกันนะครับ ก็เรียงไปเรื่อยๆครับ ที่ผมเรียงนี่นะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยกรัมนะครับ ต่อหนึ่งห่อนะครับ เรียงไปเรื่อยๆครับ เรียงตามแนวยาวนะครับ ดอกจะได้ไม่ช้ำไม่หักครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสมควรนะครับ สำหรับการทำดอกไม้นี้นะครับ เป็นอาชีพเสริมของทางบ้านนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วก็นำกระดาษนะครับ มาหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มัดเลยครับ มัดหัวมัดท้ายนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับผม เนี่ยครับ พร้อมนำไปส่งครับ สวัสดีครับ